สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม Line @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับ3คู่ที่เลือกมาเป็น3คู่ในเวลาเที่ยงคืนทั้งหมดเลยนะครับแต่แรกไปที่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับนัดที่16ของฤดูกาลฮักเคนอันดับ5จะเปิดบ้านเจอกับวาลเบิร์กอันดับ9ทั้ง2ทีมเพิ่งเจอกันมาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับและเป็นฮักเคนที่เป็นฝ่ายบุกชนะได้ก่อน3-1นะครับคืนวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของฮักเคนบ้างครับฮักเคนเนี่ยมีอยู่24แต้มนะครับตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับเลโอเบนสันอาเมดยาซินนะครับหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์โซเดอร์ลุนนะครับที่เพิ่งจะย้ายมาจากโรเซนบอร์กฝั่งของวาลเบิร์กเนี่ยมี17แต้มเกมล่าสุดก็แพ้ฮักเคนคาบ้านมานะครับมีกุสตาฟนอรินยืนคุมตรงกลางครับหน้าเป้าเป็นแอตทิสเซลมานี่นะครับแน่นอนก่อนเกมฮักเคนถูกยกให้เหนือกว่าครับวอลเบิร์กเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับดูแล้วกระดูกยังเป็นรองฮักเคนพอสมควรนะครับขนาดเล่นในบ้านยังโดนมา 3-1 นะครับเกมนี้ไปเยือนด้วยครับผมมองว่าเสร็จฮักเคนเหมือนเดิมนะครับดูแล้ว1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2เชียร์ฮักเคนครับคู่ต่อมาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับเฮลซิงบอกอันดับ15จะเปิดบ้านเจอกับซิริอุสอันดับ7เพิ่งเจอกันมาครับซิริอุสเปิดบ้านชนะมา 3-1 นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับโดยเจ้าถิ่นอย่างเฮลซิงบอกเนี่ยมีอยู่13แต้มตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับตรงกลางเป็นเบนเดอร์โอเซนนะครับแนวรุกคู่หน้าเป็นแม็กซ์เวนสันกับรัตมุตจอห์นสันฝั่งของทีมเยือนอย่างซิริอุสเนี่ยมี22แต้มนะครับมีนาฮอมเนทาเบครับที่เพิ่งจะยิง2ประตูใส่เฮลซิงบอกมานะครับมีเอเลียสแอนเดอร์สันครับหน้าเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดซาอิดนะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีกันนะครับคือแน่นอนถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยซิริอุสอาจจะดูขี่นะครับแต่ว่าเฮลซิงบอกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งคนละเรื่องกับเกมเยือนนะครับพวกเขาไม่แพ้ในบ้านมา4เกมติดนะครับดังนั้นโอกาสที่ซิริอุสจะบุกมาชนะไม่ง่ายครับผมมองว่าวัดใจเฮลซิงบอกเจ้าถิ่นนะครับดูแล้วไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะเอาคืนได้ครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่นะครับไปที่ฟุตบอลลีกของเบลเยียมนัดที่2ของฤดูกาลนะครับวัสแลนเบเวอเรนครับจะเปิดบ้านเจอกับสตองดาลีแอชวัสแลนเนี่ยประเดิมด้วยการเก็บ3แต้มครับบุกไปชนะคอไทรมา3-1นะครับโดยมีดินเฮมันนะครับคีแมนที่เหมาคนเดียว2ประตูจากเกมแรกจะเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของสตอดาลีแอชเนี่ยประเดิมเกมแรกด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เคิลบรูคมา1-0นะครับตัวหลักๆจะเป็นเอเดนซาเมียครับนิโคลัสราดกินและเซมูเอลบาสเตียนนะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้สตองดาลีแอชบุกมาเหนือกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าไปดูสถิติครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นวาสแลนเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับแถมการเล่นในบ้าน3ครั้งหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับสตองดาลีแอชเลยนะครับดังนั้นสตองดาลีแอชบุกมาต่อถึง1ช่วงตัวผมมองว่าเยอะเกินไปครับวัดใจวาสแลนเจ้าถิ่นนะครับมีมุม ยันเสมอหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูเชียร์วาสแลนครับสรุป3ทีมคืนวันนี้ครับผมชอบไปที่ฮักเคนเฮลซิงบอกและวาสแลนเบเวเรนนะครับเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ